สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมดอนล่าตอนนี้ผมอยู่อำเภอบ้านดุงนะครับ แวะมากับเจ๊แดงนะครับ กับเพชรผ้ารวยนะครับเพิ่นพามา หาตัวดีนะครับ ไปฝากพี่ฝากน้อง อยู่บ้านของ พ่อพรนะครับ หรือว่าลุงพร เพิ่นคำนวณหวยนะครับ พี่น้องเพิ่นคำนวณหวย เข้ามาหลายงวด นะครับเจ๊แดงก็เลยพามาตามเบิ่งนะครับมื้อนี้นะครับได้มีโอกาส มากัน ก็เลยสิมา ขอถามหวยกับเพิ่นไปฝากพี่ฝากน้องฝากท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับสำหรับผู้ใดนะครับ ที่เขามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปในเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะนะครับ อีกจักคราวหนึ่งก็สิพากันคุยกับเพิ่นตอนนี้เพิ่นไปเอาน้ำให้ งัวกินอยู่ครับนี่ครับบรรยากาศเนี่ยเพิ่นเลี้ยงนกเขานะพี่น้องอยู่กลางทุ่ง บรรยากาศดีดีพี่น้องครับ เย็นสบายนะครับ ขนาดแดดร้อนนั่งอยู่ในร่มก็ยังเย็นนะครับ นี่ครับผม ลมก็เย็นดี อันนี้คือบรรยากาศ หน้าเพิ่นสวนเพิ่นนะครับไร่เพิ่น นะครับผม เดี๋ยวอีกจักหน่อยนะครับเราสิไปคุยกันกับคุณพ่อเพิ่นนะครับว่าเพิ่นได้ตัวใด นะครับเพิ่นโทรไปบอกเจ๊แดงล่างแล้ว แต่ผมบ่ได้รู้นำนะครับ แต่คราวนี้สิมาถามเพิ่น เพิ่นสิคำนวณ ให้เบิ่งว่าซั้น ครับ เดี๋ยวจั่งใดเรามาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันเลยครับพี่น้อง
บวกลบคูณหารเดียว มันสู่เครื่องบ่ได้ มันหลายบวกหลายขั้นตอน
เลขมันหลาย
บวกหลายหลายขั้นตอนสูตรพวกนี้
อืม
บวกทั้งเทียบวกเป็น10 10ขั้นตอนพุ่นน่ะ มันสูตรพวกนี้เขาเฮ็ดคอมมา ผมก็โหลดไว้โหลดไว้ผมก็มาเที่ยว
อ๋ออันนี้ต้องเข้าชมรมติ
เออ นี่พวกนี้เขากลุ่มมันอยู่ในกลุ่มอยู่ในชมรมของพวกผมเอง
เข้ากลุ่ม
นี่มีหยังแหน่
นี่หลายอยู่
อืม
ปักสิบปักหน่วยหยังสิ่งอยู่ในนี่มันมีเหมือนกันเนี่ยเลขเคียเลขหยัง
เจ้าส่งงานเขาอยู่บ่ส่งเขาอยู่บ่ซุมื้อ ได้เข้ากลุ่มอยู่บ่
เนี่ยสูตรอันนี้ก็อยู่นี่ของกลุ่มเขาก็ส่งเลขมาให้ผมประจำนะเนี่ย
อืมครับ
สูตรไอ้ปักสิบปักหน่วยเนี่ย โครงสร้างมัน นี่ปักหลัก อันนี้ปักหลักสิบ
มันไปแล้วบ่
หลักสิบสูตรที่เคยใส่อันนี้มันอยู่200งวดเนี่ย200งวด คือเลขนี่ มันภายในอยู่ตัวนี่มันบ่เกิน3-4ตัวนะหลักสิบเนี่ยเห็นบ่ มันบ่เกิน4ตัวมันสิมาจังซี่ตลอดเลย
โอ้อันนี้งวดก่อนหน่อย
อันนี้งวดนี้อันนี้งวดนี้
อืม
นี่งวดก้อนนี่ก็หลัก10กับ239นี่ งวดก้อนผุนกับ
สวัสดีค่ะ
อืม
157งวดก้อนผุนกับ147งวดก้อนผุนกับ 147อีก
ค่ะ
งวดก้อนผุนเนี่ยมัน10 10หลัก 10นะ
ยังหายัง
อันนี้หลัก10นี่หลักหน่วย
อ๋อสร้างเพิ่นแล้วค่ะสร้างเพิ่นแล้วพ่อพรบ่โอ้ยพ่อน้อยบ่
นี่หลักหน่วยงวดที่แล้วเนี่ยที่บอกว่า 467เนี่ย
ตัวใดตัวใดพ่อ
มันอยู่ใน3ตัวสุดท้ายเนี่ยเลขมันสิมาตลอดเลยเห็นบ่นี่
สร้างแล้วสร้างแล้วเอาสามชุดก็แบ่งกันไปเรียนสาว
อยู่ใน 3ตัว มันสิเข้ามาตลอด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 เลยเนี่ย
ตั้งหาก
สูตร
เอาชุดห้าใบ
เนี่ยเลขคันตัด
ห้าใบเอาสาม
ว่าอีกสูตรหนึ่งมันมีสูตร2หลัก10สูตร2เนี่ยหลัก10สูตร2มันสิเลยมาอยู่
บ่ได้สร้างเอาชุดห้าใบสามชุด
ตัวนี้ตัวหนึ่งงวดก้อนมันก็มัน157งวดนี้มากก็งวดที่แล้ว269หลัก10มันส้นแล้วมันสิส้น2กับ9งวดที่แล้วหลัก
อืม
10ที่ผมเฮ็ดไว้2กับ9เป็นหลัก10หลักหน่วยแล้วมันสิเหลือ6กับหลักหน่วยมันสิเหลือ6กับ7งวดนี้หลักหน่วยก็3 3
ห้าใบบ่
หลัก10หลัก10มัน3 4 9หลัก10มันสิส้น4กับ9นี่ เว้ย
คือปล่อยนั่น
นี่คันเลขเอาหลัก10ส้นแล้วเลขมันสิมีอยู่ประมาณเหลือ6คู่นี่
เรียกหกคู่เนี่ยครับ
ครับเหลือ6คู่
อืมอันนี้งวดนี้เนาะครับเนาะ
อันนี้งวดนี้งวดนี้
งวดนี้มี46 49 43
นี่เป็นหวยลางนะครับพี่น้อง นะครับผู้ใดเบิ่งบ่ทันนะครับก็แคปหน้าจอไว้
96 99 93
ก็มีประมาณนี้
แล้วก็
โอ้มีเลข
ขยายเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
มีเลข6 คู่เพราะว่าคันเลขหลัก10มัน 2 สูตรมันส้นกันแล้ว
นะครับอันนี้ก็คือหวยลางของพ่อเพิ่น นะครับผม
มันจังหวดที่แล้วมันเหลือ2กับ 9หลักหน่วยก็
ครับ
เหลือ6กับ7หลักหน่วยก็เหลือไอ้นี่งวดที่แล้ว
อันนี้บนหรือล่างครับนี่
อันนี้ล่างอย่างเดียวครับ
โอ้อันนี้ล่างอย่างเดียวเนาะครับเนาะ
เกิดบ่เกี่ยวกับบน
แต่ว่ามื้อวันที่10เด้
บนบ่เกี่ยวนี่คือสูตรล่างอย่างเดียว
อืมอันนี้สูตรล่างอย่างเดียวเนาะครับเนาะ
นี่ในสูตรล่างผมเพิ่งตัดแต่ว่าแล้วนี่ตัดตรงเหลืออยู่ประมาณนี้ สูตรล่าง หลัก10หลักหน่วยตัดแล้วแต่ว่าตัวนี้ผมว่าบ่แม่นดอก
ตัวนี้นะครับก็คือเป็นตัวที่เพิ่นเน้นให้พี่น้อง
น่าสิเป็นนี่แหละตัวเต็งมันลงไว้ก็ว่าสิเป็นตัวนี้ตัวเดียวนี่แหละ
93นะครับเพิ่นเน้นให้
93 นี่
นะครับผม
อืม
ลองเอาไปเป็นแนวทางเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวพอเขียนเลยเพราะว่าท่านผู้ชมเพิ่น มาครับผู้เพิ่นบ่ได้ยินก็มีนะ
อืม
เออเขียนอย่าทายท่านผู้ชมมันจังเห็น
แล้วเอาหลัก10หลักหน่วยเนาะ479
ครับเดี๋ยวเพิ่นสิเขียนให้เบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อท่านผู้ชมผู้ใดนะครับเบิ่งบ่ชัดตัวเลขมันน้อยครับเมื่อกี้นี้ เพิ่นสิเขียนเป็นตัวใหญ่ๆให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ
479 หน่วย3 6 9โครงสร้างมันนะเอาโครงสร้างเนาะ
ครับ
43 49 73 76
ค่ะค่ะ
79 93
มันแต่ว่าก็ลงไปแล้วเด้ล่ะแต่ว่าก็ลงไปได้เด้อันความฝันพ่อน่ะ
9 93 96เอา
แต่ว่าบ่ต้องสรุป
96 99 มีอยู่
เก่า
นี่ครับพี่น้องคือตัวเลขที่เพิ่น
แค่
เลขล่างเนาะครับเนาะ
เขียนให้
นี่เรียกล่าง
นะครับ
งวดนี้
อันนี้ดับบน
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อนะครับมันอาจสิหลายคู่แหน่
บ่ต้องกลับ มันจะเป็นจังซี่ตลอด
หมูบ่ต้องกลับบ่ครับ
ผู้ใดมักนะครับก็จั่งเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนาะพี่น้องเนาะ
บ่ต้องกลับบ่ต้องกลับนี่สิเลยซื้อจังซี่เลย
โอ้ครับ
นะครับ
บ่ต้องกลับเลยครับ
ผู้ใดบ่มักก็เอาไปเป็นแนวทางเบิ่งก็แล้วกัน
ล่างอย่างเดียว
นะครับผม
โอ้นี่เนาะครับ ท่านผู้ชมพระพรเพิ่นว่าเลขล่าง บ่ต้องกลับเนาะครับเนาะมีสี่
ข้างล่างวิ่งเก้า
ข้างล่างวิ่งเก้า
เก้า
มาแล้ว
ข้างล่าง
วิ่ง93
ข้างล่างวิ่งเก้า
ซื้อมาแล้ว9399น่ะ
93อย่างเดียว
93ก็ซื้อแล้ว
ส่วนตัวนี้นะครับพี่น้องก็เป็นเลขบนนะครับ
แต่ผมมัก 93ตัวเดียวเลยครับ
เมื่อกี้นะครับเป็นชุดล่างอันนี้เป็นชุดบนเนาะพี่น้อง
โอ้เดี๋ยวพระพรมา 93 ตัวเดียว โอ้ 93 นี่ตัวเด่นเลยเนาะ
นะครับ
อืม
นี่ครับเพิ่นแยกบนล่างให้เพราะเพิ่นบอกว่าบ่ต้องกลับเนาะพี่น้อง
ได้แล้ว
ตรงๆเลย
มาเบิ่ง
นะครับ
บ่แม่
เลขกันพอพร 93
อันนี้ก็คือเพิ่นให้แบบ
บ่แม่น 99คน
ที่แรกมัน
เป็นหวยสูตรคำนวณนะครับ
เดียว มัก 99คนเดียว
มักเก้าที่
ผู้ใด
เห็นบ่
มันเป็นไปได้อยู่เด้
มักก็เอาไปเล่นได้เลยนะครับ
เนี่ยเห็นบ่ เอาแม่
หรือเอาไว้เป็นแนวทางก็แล้วกัน
ให้ใบหนึ่ง
899
ตอนนี้เจ๊แดงเพิ่นกำลังแจกลอตเตอรี่อยู่นะครับ <laughs> เพิ่นสิแจก พวกผมนำบ่น้อนะครับรอลุ้นอยู่นี่
ลอตเตอรี่มาแบ่งที่แบ่งล้าน
<laughs> นะครับ
สองละแบ่งเครื่องเหรอมั้ง
เออได้ไม่มีปัญหาหรอกครับ
เพราะว่ามันได้มาบ่อันนั้นกันเด้
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับ
ค่ะ
เอามีแต่เก่าๆเบิดนี่
เพราะ
ครับนี่
93 บ่ได้ซื้อสิ
ฮะ
93
เดี๋ยวเบิ่งอยู่มันบ่มี
ตัวมักสิ
ซื้อตามที่หาได้บ่แม่น้
โอ
ซื้อตามที่หาได้ 99มี 1 2 3 4 99นี่
การเลขหยัง แต่เก่าๆเบิด
ฝากมัก
93นี่ดิ
เลขมัก
รถ
93 93มี2ใบ
อ๋อนั่นเด้ 93นี่เด้93นี่
มันเป็นบ่เป็นเลขคู่เลขสุดแหม
อ๋อบ่เป็นเลข
โอ้มี 3ใบตัวหั่นน่ะ 93นั่นเห็นบ่
3ใบ 93
เห็นบ่มันถ่ายไป
ครับหลังจากที่คุยกับคุณพ่อเพิ่นนะครับ
3 ก็ได้
กดตัวนี้บ่
เพิ่นก็
ได้ใบเดียว 69ได้
บอกเลยนะครับว่า
เห็นบ่
บนหรือล่างนะครับพี่น้อง
96 9 ได้
เออ
นะครับ
99
มันเต็มเห็นบ่
สำหรับตัวเลขที่เพิ่นเขียนให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมนะครับผู้ใดมักก็เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบิ่งก็แล้วกัน
โอ
นะครับหรือเอาไปเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ
้ 4 ใบ 5 ใบ
นะครับเผื่อมันตรงกับ
6 ใบ
หวย ช่องอื่นหวยเจ้าอื่นนะครับ
7 ใบ
ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งแต่ผมเห็นนะครับก็คือเพิ่นจะเน้น93ตรงกันกับหวยคุณแม่ขวัญครับพี่น้อง
8 ใบ 9 ใบ 10 ใบ 11ใบ
หวยคุณแม่ขวัญก็93คือกัน
โอ้ 9 9 11 12 ใบ
นะครับก็เลยว่า มีความเป็นไปได้นะครับงวดนี้นะครับก็
เออ เอาอยู่บ่
จั่งใดเอาไปเป็นแนวทางก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับมักบ่มักก็
เอาอยู่บ่
เป็นไปได้เลยได้ให้เลยได้
จั่งว่ากันอีกทีหนึ่ง สำหรับผู้ใดนะครับที่เขามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้คือเก่านะพี่น้องช่องดอลล่า
9 ตัวใดเก้าบ่ตัวใด 8 9 9
ชาแนลนะครับฝากช่องน้องใหม่ไว้อีกจักช่องแหน่นะครับเอาไว้เบิ่งเป็นแนวทางก็แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงสิมีเท่านี้แหละพี่น้องแล้วพบแล้วพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ
3 เอาให้ใบหนึ่ง
สวัสดีครับ
899